เฮ้อ วันนี้ฝนตก เหงาจังเลย
เหมือนผู้รู้ดินฟ้า
เอ หรือว่า
รู้อนาคตที่จะพาก้าวไป
จะไปหาซื้อกิ่งพันธุ์ทุเรียน และเอาไปให้อาจารย์ต้อยดูดีกว่า
รู้ข้อมูลเกษตรไทย รู้ใจชาวสวนชาวไร่ชาวนา เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้า พร้อมจะพาให้คุณได้ทันโลกไกล ขงเบ้งเกษตรไทย ขอฝากใจไว้ในอ้อมกอดของคุณ
อาจารย์คะเต้มาแล้วค่ะอาจารย์
มาเต้มานั่งมาลูกมา
วันนี้หนูมาพร้อมกับกิ่งพันธุ์ทุเรียนค่ะอาจารย์
โอ้โหเยี่ยมมากเลยตกลงเต้เนี่ยสั่งกิ่งพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะอาจารย์สวยงามมาก
สวยงามมากนะกิ่งพันธุ์แลดูดีแล้วเต้สั่งจากไหนจากระยองจากจัน
ดูดีใช่ไหมคะอาจารย์ มาจากจันทบุรีค่ะอาจารย์
ทบุรีใช่ไหมตกลงหนูเลือกสายพันธุ์
ค่ะ หมอนทอง
หมอนทองดีมากเลยแลดูกิ่งพันธุ์ดีนะแล้วก็แข็งแรงดีด้วยเนาะทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของกิ่งพันธุ์ของไม้ผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนนะ
ค่ะ
อันแรกมาดูเลยนะคะเต้ว่า ลักษณะของการที่เราจะขยายพันธุ์พืช เรามีวิธีการอยู่หลายอย่าง
ค่ะ
นะคะในกรณีของทุเรียนนั้นเนี่ย กิ่งที่หนูเห็นนี้เขาเรียกกิ่งพันธุ์
ค่ะ
เป็นต้นพันธุ์ที่เราพร้อมละจะเอาไปปลูก มาดูขั้นตอนก่อนนะอันแรกเลยเต้ดูตรงนี้เห็นรอยตรงนี้ไหมลูกนะคะรอยตรงนี้นะยอดตรงประมาณเนี้ยนะคะ เห็นนะคะลูกตรงนี้
อ่า
เห็นไหมคะนะมันมีลักษณะคล้ายๆเป็นรูปตัววี
อย่างนี้
เป็นรูปตัววีอย่างนี้นะแล้วก็มันเหมือนกับว่าไอ้ท่อนข้างบนเนี่ยมันถูกเสียบลงมาบนท่อนข้างล่าง
ค่ะ
ทีนี้เรามารู้จักศัพท์เทคนิคนิดหนึ่ง ตัวของไม้ผลโดยทั่วไป มันมีวิธีการขยายโดยพื้นๆคนไทยเลยก็คือเรามักจะขยายพันธุ์ได้โดยวิธีการตอน
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการเสียบยอด
อืม
ทีนี้คำว่าเสียบยอดเนี่ย องค์ประกอบของเขามันมีสองส่วน ส่วนข้างล่างคือรอยต่อตรงนี้นะลูก
ค่ะ
ส่วนข้างล่างเนี่ยเราเรียกกันว่าต้นตอ
ค่ะ
แล้วส่วนยอดที่เอาขึ้นมาเสียบข้างบนเรียกว่าเป็นกิ่งพันธุ์
ค่ะ
ดีเพราะงั้นในส่วนของต้นตอเนี่ยกรณีของทุเรียนนั้นเขามักจะเลือกทุเรียนต้นพันธุ์ที่จะเอามาทำ ต้นตอหรือ root stock เนี่ยเป็นพวกที่แข็งแรง
อืม
หากินเก่ง
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นพวกที่ทนต่อโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากไฟทอปธอรา
อ่าค่ะจำได้ค่ะอาจารย์
ได้จำได้ใช่ไหมโรคไฟทอปธอรานะคะด้วยความที่ระบบของ ตัวท่อนล่างหรือต้นตอเนี่ยเขาจะมีรากแก้ว
ค่ะ
นะคะเพราะปลูกจากเมล็ด
อืม
รอจนกระทั่งเมล็ดงอกอายุประมาณสัก8เดือนถึงก่อน1ปีเขาก็จะตัดยอดอ่อน
ค่ะ
ตัดตรงส่วนยอดเนี่ยออกความสูงจากผิวดินนะคะในถุงนี้ขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้ประมาณ15เซนถึง20เซน
อ๋อค่ะ
พอตัดเสร็จเขาจะบากแล้วก็ไปเอายอดของทุเรียนพันธุ์ดีที่เราต้องการพันธุ์
ค่ะ
ในกรณีนี้เต้ต้องการพันธุ์หมอนทองถูกไหมเขาก็จะขยายพันธุ์เอาหมอนทองมาเสียบก็มีเอากิ่งนะเอากิ่งพันธุ์จากต้นแม่
ค่ะ
เป็นหมอนทองก็ได้เป็นก้านยาวเป็นชะนี
อืม
แล้วก็มาเสียบตรงรอยต่อข้างบนทีนี้วิธีการเสียบเนี่ยเพื่อให้มันเนียนราบเสมอ พอหลังจากที่เขาตัดตรงแล้วเนี่ยเขาจะบากกิ่งข้างบนที่ไปเอามาจากต้นแม่พันธุ์ดีเขาก็จะตัดเป็นรูปลิ่มลงมาอย่างแบบนี้เพื่อให้เขามาเสียบประกบกันได้พอดี
อืม อ่า
นะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของความแข็งแรง ตัวทุเรียนที่จะอยู่ในนี้เนี่ยนะคะ หมายความว่าหลังจากที่เขาปลูกด้วยเมล็ดเขารอจนกระทั่งมันยอดขึ้นมาต้องรออย่างน้อยเนี่ย8เดือนถึง1ปีนะลูก
อืม
จนกระทั่งสีของต้นนั้นเปลี่ยนจากสีเขียวไปเป็นสีเขียวอมน้ำตาล
ค่ะ
หรือขนาดประมาณเท่ากับปลายก้อยหรือแท่งตะเกียบเห็นไหมลูก
ค่ะ
นะคะลองวัดสิได้ไหม ใช่ไหม
นิ้วหนูเล็กค่ะอาจารย์ <chuckles>
แล้วค่อยเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ
อ่า
แล้วเขาจะอยู่ในเนี้ยต่ออีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะคะไม่ใช่เสียบปุ๊บเอาไปปลูกเลยไม่ได้
อ๋อ
เพราะรอยตรงที่เสียบเนี่ยเนื้อมันเพิ่งจะสามารถเข้ากันได้โดยเลือกขนาดของยอดให้ขนาดพอดีกับตัวต้นตอ
ค่ะ
พอเสียบเสร็จเขาจะใช้เทปพัน เป็นเทปที่เราใช้ในการติดตาต่อกิ่ง
ค่ะ
เป็นเทปม้วนแล้วเขามีความยืดนิดๆวิธีพันคือพันจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อืม
นะพันจากข้างล่างขึ้นไปแล้วก็ให้คร่อมรอยแผลที่เสียบเนี่ย
ค่ะ
ให้อยู่ประมาณสักตรงกลางพอพันขึ้นไปเสร็จเขาก็จะขมวดปลายเทปเนี่ยให้มันรัดแน่น
ค่ะ
เทปนี้ถ้าเราพันจาก ตัวของข้างบนลงข้างล่างน้ำมันจะเข้าได้
อืม
แต่ถ้าเราพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนน้ำมันจะไม่เข้าตรงรอยแผล
อ๋อ
อันนี้คือเทคนิคอันหนึ่ง
ค่ะ
นะอีกหน่อยเต้อาจจะต้องขยายพันธุ์เองหลังจากที่เราปลูกไปแล้วแล้วขยายจากพื้นที่ที่หนูเริ่มปลูกตรงนี้อนาคตหนูทำต้นต่อได้เอง
อืมค่ะ
เก็บเมล็ดทุเรียน อาจจะเลือกสายพันธุ์ที่มันแข็งแรงหน่อย ปลูกให้เกิดเป็นต้นตอแล้วค่อยเอายอดพันธุ์ดีเสียบอีกหน่อยอาจจะเป็นมูซันคิงก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่เต้ต้องการ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
อาจารย์คะหนูถามนิดนึงค่ะแล้วพันธุ์อะไรที่จะทำให้ต้นตอเขาเนี่ยแข็งแรงมีพันธุ์อะไรอาจารย์แนะนำไหม
เขาจะมีทุเรียนเป็นคล้ายๆทุเรียนพันธุ์ป่าเรียกกันว่าทุเรียนดอนหรือทุเรียนนก
ค่ะ อ๋
นะคะ 2-3 สายพันธุ์นั้นเนี่ยเป็นพันธุ์ทุเรียนที่ค่อนข้างทนต่อโรคไฟทอปธอราแล้วหากินเก่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็สามารถใช้เมล็ดทุเรียนโดยปกติทั่วไปนะปลูก
อ๋อหรือเราจะใช้หมอนทองเราเพื่อทำต้นตอก็ได้แต่ว่าถ้าที่ดีแล้วแข็งแรงเลยที่อาจารย์แนะนำก็คือพันดอนหรืออะไรนะทุเรียนพันดอน
เพื่อทำต้นตอก็ได้ ทุเรียนพันดอนหรือทุเรียนพันนก
อ๋อพันนกใช่ไหมคะ
ชื่อว่านกนอนหนูกอไก่เลยลูก
อ๋อค่ะ
เขาจะมีความต้านทานต่อโรคไฟทอปธอราแล้วหากินเก่งเพราะถือเป็นทุเรียนป่า
อืม ค่ะ
มีแหล่งที่เราสามารถหาเมล็ดได้คือจากภาคใต้
อืมค่ะ
พืชพันธุ์อื่นที่เป็นไม้ผลใช้ทำนองเดียวกันวิธีการนี้เขาเรียกเสียบกิ่ง
ค่ะ อ๋อเสียบกิ่งใช่ไหมคะอาจารย์
แต่อันนี้เนี่ยเป็นการเสียบยอดเลย
ค่ะ
เวลาเสียบกิ่งนั้นเราอาจจะเสียบด้านข้างก็ได้ อย่างกรณีของส้มบางทีก็นิยมทางด้านข้าง
อืม
นะคะทีนี้มาดูนะว่าพอเสียบเสร็จพันเสร็จมันต้องอยู่จนกระทั่งรอยแผลนั้นสนิท
อืม
พอสนิทเสร็จเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าส่วนยอดนั้นเขาได้รับอาหารจากต้นตอเขาก็จะส่งผ่านไปยังส่วนยอดที่เราเสียบ
ค่ะ
เมื่อรอยแผลสนิท เราจะดูได้ว่าส่วนของยอดเนี่ยเขาจะสดชื่นและมีการแตกยอดใหม่หรือลองแกะดูหน่อยก็ได้นะคะ
อืม
แกะดูอ๋อรอยแผลสนิทแล้ว
ค่ะ
นะคะเราค่อยเอาเทปออกอย่ารีบเอาแผ่นเทปออกเพราะว่ามันอาจจะหักได้ตรงนี้เนื่องมาจากว่าเนื้อยังไม่เชื่อมกัน
ค่ะ อาจารย์มันใช้เวลานานไหมคะกว่าเนื้อต้นตอกับกิ่งพันธุ์เราจะเชื่อมกัน
โอ้โหเป็นเดือนเหมือนกันนะลูกเป็นเดือนเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ
อ๋อเป็นเดือน
45-60 วันเขาถึงสามารถเชื่อมเป็นกิ่งเดียวกันได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่า บางทีเขายังอ่อนแอแล้วหักง่าย
ค่ะ
ทางที่ดีคือปล่อยเข้าไปเถอะนะคะเพราะว่าเทปเนี่ยเขาจะสามารถยืดได้เล็กน้อย แต่พอเราดูแล้วว่าเอ๊ะมันนานเกินไปหรือเปล่ามันเริ่มรัดกิ่วใช่ไหมมันรัดกิ่งพันธุ์นี้เกินไปหรือเปล่าเราก็ใช้มีดค่อยๆสะกิดออก
อ๋อ ค่ะ
พอเปิดออกปุ๊บเขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติ
อืมมันน่าอัศจรรย์เหมือนกันนะอาจารย์แบบว่าสองส่วนแล้วมาทำให้แบบเชื่อมกันมันไม่ใช่เหล็กอะอาจารย์ที่จะมาออกเชื่อมได้แต่ว่าเป็นพืชเป็นต้นไม้อย่างเงี้ย่
ใช เพราะว่าการที่เราต้องเลือกต้นตอกับเลือกกิ่งพันธุ์ขนาดเท่าๆกัน เพราะว่าหลังจากที่ต้นตอเราบากลงมาแบบนี้
ค่ะ
ส่วนตัวกิ่งพันธุ์เราใช้ตัดเป็นรูปลิ่ม
ค่ะ
เราต้องดูว่าถ้าขนาดเขาเท่ากันเนี่ยพอเสียบสวมลงมาปุ๊บเขาจะเกาะกันแนบสนิทเลย
อื
แต่ถ้าข้างล่างเล็กข้างบนใหญ่หรือข้างล่างใหญ่ข้างบนเล็กเนี่ยรอยแผลจะไม่สมาน
ม อ๋อค่ะ
ตัวที่สมานจริงๆคือท่อน้ำท่ออาหาร
อ๋อ
การเสียบนั้นเป็นการเชื่อมทำให้ท่อน้ำท่ออาหารของตัวต้นตอกับท่อน้ำท่ออาหารของกิ่งตอนั้นแนบสนิท พอแนบสนิทเนี่ยพืชเขาสามารถเชื่อมเข้าด้วยกันได้ ลักษณะนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่ใช้ข้างล่างเป็นพืชชนิดอื่น แล้วข้างบนเป็นอีกชนิดหนึ่งยาก
อืมค่ะอาจารย์
ข้างล่างต้องเป็นทุเรียน ข้างบนก็เป็นทุเรียน
ค่ะ
ถึงจะมีโอกาส ยกเว้นพืชตระกูลส้มนะลูก ข้างล่างนี่เป็นพืชเป็นส้มอะไรก็ได้ แล้วข้างบนเป็นส้มชนิดไหนก็ได้ ก็สามารถเสียบกันได้
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็คือความมหัศจรรย์
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทุเรียนแล้วเอามะม่วงมาใส่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> แต่
<chuckles> ค่ะ
หนูจะเห็นว่าอย่างกรณีของมะม่วงเนี่ย เขาเคยทำมะม่วงแฟนซี เคยได้ยินไหม หนึ่งต้นมีหลายพันเลย
เคยได้ยินอาจารย์แต่ยังไม่เคยเห็นของจริง
นะ ในของจริงก็คือมะม่วงหนึ่งต้น เขาสามารถที่จะเอายอดของพันธุ์ต่างๆเนี่ยมาเสียบตามกิ่งข้างบน
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งต้นเราสามารถมีมะม่วงได้หลายพันเลยบนนั้น
อือหือ
เป็นเขียวเสวยก็ได้ น้ำดอกไม้ก็ได้เป็นแก้วลืมรังก็ได้
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่เราต้องการเพราะเขาคือมะม่วงด้วยกันเช่นเดียวกับ
อืม ค่ะ
ทุเรียน ข้างบนเป็นยอดทุเรียนพันธุ์อะไรก็ได้
อืม
ข้างล่างก็เป็นทุเรียนจากเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่เขาอยู่หรือลอยติดแล้วเนี่ย เราจะดูได้ว่า ตัวของต้นพร้อมที่จะนำไปปลูกแล้วเนี่ย มันจะอยู่อีกประมาณตั้งแต่ 6 เดือนถึง 8 เดือน อย่าเกินปี เพราะถ้าเกินปีแล้วรวมอายุของต้นตอ 1 ปี แล้วเอามาเสียบแล้วรออีกปีหนึ่งต้นทุเรียนนี้จะอายุถึง 2 ปีละ
อ๋อ
มันจะแก่เกินไป
ค่ะ
นะคะ เพราะงั้นเขาจะเริ่มเสียบที่ประมาณสัก 8 เดือนไม่เกินปีของต้นตอ รออยู่อีกประมาณสัก 6 เดือนไม่เกินปี ก็พร้อมละที่จะเอาไปปลูก
อืม
ถ้าเราจะดูเลยว่า รากของทุเรียนนั้นเนี่ย เจริญได้เต็มถุง นะคะ คำว่าเต็มถุงนั้นหมายความว่าอย่าอยู่นาน เพราะถ้าอยู่นานนะรากมันจะขดภายในถุง แล้วถุงเนี่ยเป็นถุงที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ประมาณ
อืม
6-8 นิ้ว
ค่ะ
เขาจะอยู่ได้เนี่ยไม่เกินปี ถ้าเกินปีเมื่อไหร่
อืม
ต้นทุเรียนจะแก่เกินไป แล้วส่วนของรากนั้น พอเขาเจริญออกมาจากตัวของเมล็ดทุเรียนออกมาชนตัวถุงเมื่อไหร่
ถุง
มันก็จะขดพัน งอขดพัน
อืม ค่ะ
แล้วก็การเจริญเติบโตจะไม่ค่อยดี ทีนี้วิธีการดูนะ ที่บอกว่าเราดูได้ง่ายๆ เวลาเราไปซื้อ แอบจับต้นเลย จับตรงนี้เลย เหนือปากถุง
ต้องแอบจับนะจ๊ะ
นะ แอบจับแล้วก็ยกขึ้นตรงๆ
ค่ะ
นะ ยกเหมือนยกเราจะยกถุงนั่นแหละ ถ้าสมมุติว่ารากเขายังไม่เจริญเนี่ย หรือดินมันหลวมเกินไป มันจะหลุดขึ้นมาเลยจากถุง
อ๋อ
เพราะงั้นเต้หิ้วมาเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยนะมันพร้อมละ นะคะพร้อมแล้วที่จะปลูกนั่นแปลว่าพันธุ์ที่หนูเอามาเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ
พอยกขึ้นมันเหมือนกับว่าโอ้เขาสามารถที่จะ ไม่ใช่ต้นหลุด
อืม
ออกจากดินแต่นี่มันจะขึ้นมาเป็นต้นได้เลย
ค่ะ
เห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการที่เราจะ ไปซื้อหา
อืม
ทีนี้มาดูกันนะว่ารากขดหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะนั่นหมายความว่ายกขึ้นเลย นะ กับอีกอันนึงเต้เห็นรูระบายแถวนี้ไหมบางทีมันมีรากออกมาเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
นะคะนั่นแปลว่ารากเนี่ยเขาเจริญเต็มที่ละ
ค่ะ
เอาหนูลองยกขึ้นก็ได้
แต่จะไม่แก่ไปใช่ไหมอาจารย์
ไม่แก่ไปไม่แก่ไปเห็นไหมมันจะเหมือนหลุดขึ้นมาได้เลยทั้งยวง
อุ๊ย อุ๊ยอาจารย์หนูกลัวหนูกลัวมัน <laughs> หนูกลัวมันหลุดกระจายหมด
ทีนี้เรามาดูวิธีการปลูกที่ถูกต้องนะคะเราจะ ตัด นะคะได้จับตรงนี้ไว้ลูกนะคะแล้วเราก็จะตัดก้นของ ทุเรียนเลยตัดก้นถุงเลยลูกนะ ตัดก้นเลยตรงนี้ นะคะ เต้ เฉือนก้นถุงออกเลยลูก
ตัดเลยเหรอคะอาจารย์อย่างนี้เหรอ
ตัดเลยตัดเลยไม่ต้องกลัว นะคะ
ตัดที่นี่อาจารย์ไม่ได้ตัดเลยไม่เลย
<laughs> นะคะอันนี้แปลว่าตัวรากเองยังไม่มาทะลุก้นถุง
อ่า
นะคะเพราะงั้นพอเราตัดเสร็จเนี่ยนั่นแปลว่าตรงนี้เต้ต้องไปทำอีตรงที่หน้างานนะลูกหลังจากที่ยกแปลงเสร็จแล้วตีโขดเสร็จแล้วแล้วพร้อมปลูก พอเราปักไม้พร้อมปลูกปุ๊บก็แปลว่า1กิ่งพันธุ์ต้องไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเพื่อที่เราจะปลูกทีละต้นต่อ1หลุม แล้ววิธีการปลูกก็คือทำง่ายๆเลยลูก
อ๋อ ค่ะ
ตัดก้นถุงออกแบบนี้
อ่า
นะคะระบบรากเขาจะไม่เสียหายในขณะเดียวกันถ้าเขาอยู่ในถุงเนี่ยไม่นานนักนะคะประมาณสัก6เดือน8เดือนเนี่ยนะคะรากเขายังไม่ทะลุลงมาถึงข้างล่างนั่นแปลว่าเขาพร้อมละที่จะปลูกถ้ารากทะลุขึ้นมาถึงตรงนี้แปลว่าเขาอยู่นานเกินไป
อืม ค่ะ
นะคะทีนี้การปลูกนั่นหมายความว่าพอเราตัดก้นถุงเสร็จแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เราตีโคก เสร็จ แหวกหัวโขดออกนะคะยันตัวเนี้ยลงไปในนั้นเลยแล้วก็ค่อยๆดึงถุงขึ้น
ค่ะ อืม
เห็นไหมคะ
หย่อนมันลงไปก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
เอาใส่ลงไปทั้งถุงเลยก็ได้
อ่าแล้วเราก็
แต่เราต้องตัดก้นถุงออกก่อนนะลูกแล้วก็ดึงค่อยๆดึงตัวถุงเนี่ยขึ้น
อ่า อ๋อ
ตัวของกิ่งพันธุ์ก็จะอยู่ในหัวโขดที่เราแหวกออกพอดีพอดีเขาจะไม่ช้ำ
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็ใช้มือกดเล็กน้อย ใช้ไม้ปักค้ำเพื่อไม่ให้ต้นโยก
ค่ะ
นะคะกดตรงบริเวณดินนะคะอย่าฝังลงไปลึกนะลูกเอาดินตรงแค่หัวโขดที่เราแหวกเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสักตรงนี้พอดีเต้เห็นรากใช่ไหมลูกนี่ไงรากออกมาเยอะเลยเห็นไหมคะ
อืม อืม ใช่อาจารย์
นะรากออกมาเยอะเลยเพราะงั้นอย่ากลบจนกระทั่งสูงแค่นี้เราเอาแค่นี้แค่นี้ก็พอแล้วก็กดดินให้แน่น
อ่า ได้วิธีการปลูกแล
นะคะพอปลูกเสร็จ
้ว
ปักไม้ค้ำการปักไม้ค้ำนั้นเรานิยมปัก เฉียง
ค่ะ
นะคะทำมุมประมาณ60องศาเสร็จแล้วก็ผูกให้แน่น
ค่ะ
แล้วก็เมื่อปลูกเสร็จสิ่งถัดไปที่เต้ต้องทำก็คือการทำร่มเงาให้กับต้นทุเรียนปลูกใหม่ซึ่งอาจจะเป็นการปักซาแลนขึงคล้ายๆมุ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะบังเฉพาะด้านบนหรือทางด้านข้างทิศตะวันตกก็ได้
ค่ะ
นะคะหรือไม่ก็คือปลูกพืชพี่เลี้ยงทันที
อ่า
จำได้ไหมว่าเต้ชอบทานกล้วย
ใช่แล้วก็มะละกออาจารย์
ถ้าเป็นทุเรียนเรานิยมใช้เป็นตัวกล้วย
กล้วยดีกว่าเหรอ
กล้วยดีกว่าเพราะใบมันใหญ่ นะคะมะละกอก็ได้นะคะแต่ว่ามะละกอเนี่ยลากเข้าไปไกลมากเลย
อ๋อ อืมเพราะฉะนั้น
นะคะมะละกอก็เป็นพืชตัวหนึ่งที่หนูเลือกได้เลย
โอเคแต่เดี๋ยวลองกล้วยบ้างดีกว่าที่อาจารย์บอก
นะคะ นะกล้วยมั่งมะละกอมั่งก็ได้
ค่ะ
นะคะอันนี้เต้ต้องเริ่มลงมือปลูกแล้วนะคะ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็เราก็จะได้เห็นต้นทุเรียนในอนาคตเห็นรากมันไหมเนี่ยออกมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้
ต้นพันธุ์นี้ค่อนข้างดีนะเต้นะคะเนี่ย นะคะเห็นไหมออกมาเต็มไปหมดเลย
หนู อาจารย์หนูอยากชวนอาจารย์ไปปลูกกับหนูด้วยอ่ะ
ได้วันไหนเราไปปลูกกัน
ใช่
นะ
โอเค
ไปที่
ค่ะ
อุบล
ราชธานี
ราชธานีไปปลูก
ทุเรียน
ทุเรียน
หมอนทอง
หมอนทองนะคะหลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ย เต้ยังต้องโทรคุยกับอาจารย์นะหรือ แวะมาหา
บินมาเลยค่ะอาจารย์
บินมาเลยนะคะเพื่อดูว่าการพรางแสง
ใช่
นะการปลูกพี่เลี้ยง
ค่ะ
ซึ่งเต้เป็น Smart Farmer หาข้อมูลได้จาก
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตเก่งมากเลยเห็นไหมคะ
ค่ะ
ทุเรียนนี่ดีนะเนี่ยโอ้เจ้าที่เขาทำกิ่งพันธุ์อันนี้สวยลอยตรงนี้ก็สวยรอยที่เขาเสียบยอดข้างบนเนี่ยสวยมากเลย
สวย เนาะ ค่ะ
แล้วก็แข็งแรงพอ
โอเค
นะคะ ตอนนี้นี่ก็จะเป็นทุเรียนสำหรับของน้องเต้ในอนาคต
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์ต้อยหูวันนี้นะถ้าหนูไม่ได้อาจารย์นะหนูบอกเลยว่าหนูไม่รู้วิธีว่าหนูจะปลูกทุเรียนยังไงเลยอาจารย์
อ๋อลืมบอกไปนะคะเต้อาจจะใช้วิธีกรีดอย่างนี้ก็ได้หลังจากที่เอาเขาใส่ลงไปในหัวโขดที่แหวกแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
นะคะใช้ดึงขึ้นก็ได้ใช้กรีดแบบนี้แล้วก็ ดึงเอาตัวถุงออก
ก็คือเราถ้าสมมติหนูจะทำหนูก็กรีดอย่างนี้ออกเลยได้เลย
ได้แต่ต้องไปกรีดใน
ในตอนที่จะใส่
ตอนที่ ใส่เข้าไปแล้ว
อ๋อตอนที่ใส่เข้าไปแล้ว
ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ เหลือที่นิดนึงก็ใช้มีดคมๆเนี่ยกรีดขึ้น
อ่า
แล้วก็ดึงออกแค่นั้นเองดินก็จะไม่ร่วงมาก
โอเค โอเคค่ะอาจารย์หนู
นะคะรากก็จะไม่เสียหายนะลูก
ค่ะหนูจะเอากลับไปทำค่ะอาจารย์
โอเค นะคะอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
หวังว่าอีกสัก5 ปี เราน่าจะได้ไปเก็บทุเรียนกัน
ค่ะ
โอเคนะคะ
สาธุให้หนูได้เก็บทุเรียนจริงๆเถอะ
สาธุขอให้หนูให้ร่ำให้รวยนะคะ